เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ ชื่อศิริเพ็ญทองดี จากกับแพทย์วิถีธรรมเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2558 นะคะ ก็พฤศจิกาปี 63 ก็จะครบ 5 ปีเต็มนะคะ ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปมากนะคะ จากการที่เป็นคนที่ใจร้อน ยึด อยากได้อะไรก็ต้องได้ดั่งใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความทุกข์ทางใจ สำหรับทางกาย ก็โรคต่างๆว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่ข้างคอโต ไทรอยด์ กระเพาะอาหาร ซีสต์นะคะ ที่ข้อมือ โรคต่างๆก็หายไปหมดแล้ว ก็ไม่ได้รับประทานยานะคะ สิ่งที่ได้ทางใจนะคะ ก็ความโกรธเราก็ลดลงนะคะ กิเลสเราก็ลดลงเกือบเกินครึ่งนะคะ ถ้าแบ่งเป็น 5 ส่วน ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 2 ส่วน 1-2 ส่วนนะคะ น่าจะ 2 ไปหา 1 ส่วน สิ่งที่ได้ที่เราสถานการณ์โควิดนะคะ เนื่องจากเราเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เราก็คิดถึงครูบาอาจารย์ คิดถึงความดีของเรานะคะ ว่าคงจะคุ้มครองเราไม่ให้ติดโควิดนะคะ แล้วก็จิตนิ่งนะคะ ไม่ประมาทนะคะ แล้วก็ออกลงพื้นที่พาอสมลุยนะคะ ก็นำสิ่งดีๆไปให้พี่น้องนะคะ ในพื้นที่อำเภอซำสูงเราก็ไม่มีผู้ป่วยนะคะ ไม่พบผู้ป่วย สิ่งที่เราได้เจอมีความแปลกเยอะแยะนะคะ เหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนสั่งพวกเรามาทุกอย่าง เราจะค่อยๆเห็นตามลำดับเป็นต้นมานะคะ แม้แต่คลื่นที่เราแค่คิดไม่ดีกับคนอื่น คลื่นนั้นก็จะส่งออกไปหาเขา เขาจะรับคลื่นนั้นได้ทันที จิตเราจะละเอียดอ่อนมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเราเคยนั่งสมาธิจนเห็นแสงวูบวาบนะคะ จิตนิ่งจนสุขชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาออกนั่งได้เป็น2ชั่วโมงก็นั่งได้ แต่เวลาออกจากสมาธิ มันก็ยังโกรธแรงเหมือนเดิม ยังทุกข์เหมือนเดิมนะคะ แต่หลังจากที่เรามาฝึกลดกิเลสมาคบหมู่มิตรดี มาลดการทานเนื้อสัตว์ ลดอาหาร ทานอาหารจืดนะคะ แล้วก็เข้าอยู่ในกลุ่มมิตรดี ทำสิ่งดีๆอธิศีลขึ้น สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จากการที่เราพบแพทย์วิถีธรรมใหม่ๆ ครูบาอาจารย์สอนว่าให้ทานข้าววันละมื้อ ออกค่ายมาแล้วก็ทานข้าววันละมื้อมานะคะ งดทานเนื้อสัตว์ แล้วก็งดทานเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิด ตั้งแต่ตอนนั้นพี่จิตอาสาก็บอกว่าอย่าเคร่งเกินไป เราตั้งใจทำอยู่3เดือนนะคะ เราก็ค่อยๆผ่อนลง เพราะว่าเราใช้กดข่มค่ะ ใช้กดข่มเอา ตอนนั้นเรากดข่มเอา เรายังไม่มี ญาณปัญญาขึ้นนะคะ กดข่มเอาแต่สิ่งที่เราได้ฝึกความอดทนนะคะ แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นมาเอง อย่างเช่นเราเคยติดทีวีมาก เลิกงานมา 5 โมง 6 โมง อาบน้ำเสร็จเราก็ มานั่งหน้าจอทีวีนั่งทำงานไปด้วยดูทีวีไปด้วยถึง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเพราะเราแต่เราไม่ตึงนะคะ ไม่ยึด เมื่อก่อนเรายึดมาตลอด แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ พละกำลังอินทรีย์พละเราเพิ่มมากขึ้น นะคะ จิตนิ่งขึ้นนะคะ จากการที่ติดทีวีก็สามารถหยุดดูทีวีได้ อย่างที่แปลกใจกับตัวเองมากๆนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ได้ ก็ แล้วก็มีอีกหลายอย่าง ที่กิเลสมัน ทำอะไรเราไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ผัสสะต่างๆนะคะ เราก็จะมองเห็นเมื่อก่อนเห็น ใครก็อยากให้เขาได้ดีทำเหมือนเรา แต่ทุกอย่างมองเป็น เห็นหมดเลยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะหลายๆอย่างเยอะแยะนะคะ เนื่องในวันมหามงคลวันที่ 11 มิถุนายนคล้ายวันเกิดของครูบาอาจารย์ก็ ขอน้อมปฏิบัติเป็นปฏิบัติบูชาพระคุณของครู ท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ จะขอตั้งศีลที่จะทำความผาสุกให้กับตนเอง คือลดกิเลสให้กับตนเอง แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนและหมู่สัตว์ตามกำลังความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีสาธุค่ะ